สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้นนท์จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเราแบบหล่อคอนกรีตอันเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไปแปลงให้มันเป็นแบบคอนกรีตที่เราสามารถนำไปใช้หล่ออย่างอื่นได้ทำยังไงกัน ซึ่งเดิมทีแบบหล่อคอนกรีตอันนี้เป็นแบบเก่าที่เราเหลือๆจากงานอื่นมา ซึ่งมันใช้หล่อเสาขนาด 30x35 เซนแล้วก็สูง 70 เซนนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว เราก็เลยเอามันมาแปลงให้มันเป็นแบบสำหรับเอาไปหล่องานอื่นที่เราใช้เช่นงานกำแพงงานคานงานรางน้ำกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเราทำกันยังไง
ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นแบบที่เรานำมาใช้ในการแปลงในครั้งนี้นะครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะเอาแก๊สนะครับ มาเป่าตามพวกข้อต่อรอยต่อต่างๆนะครับ แล้วก็รอยเชื่อมที่เขาได้เชื่อมแบบยึดติดกันไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนที่เราเป่าเสร็จแล้วเราก็จะเอาค้อนนะครับ มาทุบเหล็กที่เราไม่ได้ใช้ออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทุบให้มันได้รูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเอาแบบที่เราได้ทำการทุบจนมันได้ที่แล้วนะครับนำมาเชื่อมดามตามจุดต่างๆไว้นะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรง เมื่อเวลานำไปใช้งานแล้วแบบจะไม่เกิดการบิดการงอนะครับ เมื่อเราเชื่อมเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะนำแบบที่เราเชื่อมเสร็จแล้วไปกองไว้ เพื่อนำไปใช้งานต่อไปครับ